สวัสดีครับ มาพบกับป๋าโมกนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการของเรานะฮะที่ช่องธนาฮาเฮนะครับ ซึ่งเปลี่ยนไปด้วย หลากหลายรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาตกปลานะครับหรือว่าจะเป็นการ cover เพลงร้องเพลงแล้วก็สอนตัดต่อวิดีโอในรูปแบบต่างๆนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอไปนานพอสมควรนะฮะวันนี้ก็กลับมาทำคลิปวิดีโอ สอนการตัดต่อนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องของอะไรนั้นตามไปดูกันเลยฮะ ครับก็ วันนี้นะครับจะมาสอนตัดต่อวิดีโอ ในส่วนของนะครับการโหลด เสียง Sound Effect ต่างๆนะฮะซึ่งมี หลายคอมเมนต์นะครับถามเข้ามาว่าเอ๊ะแล้วตัดต่อเสียงวิดีโอเสียงตลกเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนานาเนี่ยใส่เข้ามายังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ป๋าหมกจะสอนให้ไปดูกันว่ามันจะทำยากง่ายขนาดไหนนะครับผม อันดับแรกเลยนะฮะ เดี๋ยวทุกคนต้องโหลดแอปนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมหน้าตาแบบนี้ นะครับ อ่านะครับไปหาโหลดมานะครับ ส่วนแอปที่สองนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นเสียง Sound Effect นะ อ่ารูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะลองไปหาดูนะครับผม อ่ะนะฮะให้เวลาไปดาวน์โหลดสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ โอเคนะครับทุกคนไปดาวน์โหลดกันมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ มันไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถมีเสียง Sound Effect นะครับเพิ่มลงไปในวิดีโอของเราได้นะครับอ่ะโอเคขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมในเมื่อเราดาวน์โหลดนะครับ เจ้า แอปพลิเคชันนะครับ ที่ชื่อว่า ZArchiver นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ แล้วก็แอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเสียงเอฟเฟกต์นะครับ สองพันยี่สิบ แล้วก็เจ้า KineMaster นะครับซึ่งเป็นตัวโปรแกรมตัวแม่เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเป็นตัว โปรแกรมหลักนะครับที่จะใช้ในการตัดต่อคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่ ตัวนี้นะครับ เข้าไปดูที่ Audio นะครับแล้วก็ไปดูที่โฟลเดอร์นะครับดูว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรเหลืออยู่ไหมในนี้นะครับปรากฏว่าไม่มีเลยนะครับเพราะว่าผมลบทิ้งไปหมดแล้วนะ เพื่อที่จะทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็ถ้ามีเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับโฟลเดอร์ นะครับ อ่ะโอเคไม่มีนะครับ ทีนี้เราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับเข้าไปเช็คเรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าไปฟังเสียงหน่อยนะครับว่าเวอร์ชันสองพันยี่สิบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มีเสียงหัวเราะนะครับ ตบมือนะครับระฆัง โอ้เยอะแยะเลยนะครับ นะ มีเสียงเพลงด้วยนะทั้งหมดน่าจะหลายเสียงอยู่นะครับพอได้ใช้อยู่ นะครับ นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดคลิกไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้นะครับผม ทางขวามือนะ ช่องสีที่มีรูปโฟลเดอร์เป็นสีเหลืองเนี่ยนะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับดาวน์โหลดเลยนะครับ ก็คือดาวน์โหลดเป็นแบบไฟล์เป็น zip เลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกแบบว่าดาวน์โหลดทีละเสียงก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมจะเลือกทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือกดเข้าที่ตรงนี้นะครับ จิ้มไปหนึ่งที โอเคนะครับ ออกมาที่หน้าจอเจ้าตัวนี้นะ แล้วก็ไปเลือกเข้าที่ดาวน์โหลด นี่นะฮะ เห็นไหมครับ ตัวนี้เมื่อกี้มันยังไม่ขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้เจ้า Sound Effect วี สิบสอง เนี่ยมันขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นไฟล์ zip ให้เราเลือกเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะมีแท็บขึ้นขึ้นมานะฮะ มันจะมี View นะครับ มี Extract Here นะครับ มี Extract To นะฮะ ให้เราเลือกที่ตัวที่สองนี้นะครับ Extract Here นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดนะฮะ ดาวน์โหลด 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 ตัวนี้ปุ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ไฟล์ Sound Effect อะไรต่างๆ มันก็จะมาอยู่ในนี้แล้วนะ จะเป็น Sound Background นะครับ Sound Effect นะครับ เสียงเพียบเลยนะ ดูดิ นะครับ แล้วก็จะเป็น Sound ของ Siren นะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะ หลายเสียงอยู่นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราทำการทำตามขั้นตอนที่ผมบอกเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองสร้างวิดีโอใหม่ขึ้นมานะครับ เลือกมาสักหนึ่งอย่างนะฮะ นี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอตอนต้นๆนะครับ ที่ผมกำลังจะเตรียมการถ่ายนะครับ ผมจะเลือกเข้าไปที่ Audio นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกลงมาที่คำว่าโฟลเดอร์นะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมครับ เมื่อกี้มันจะมีถึงแค่ตรงนี้นะครับ I J K L นะฮะที่ที่ผมเข้าให้ดูตอนแรกนะครับ ถึงคำว่า Music นะครับ แต่ทีนี้เราเลื่อนขึ้นไปอีกนะ มันจะมีคำว่า Sound Background นะครับ Sound Effect แล้วก็ Sound Silence นะครับ ทีนี้ก็จะมีตัว Sound Effect นะครับ ผมกดเข้าไปที่ Sound Effect นะครับ มันก็จะขึ้นมาพวกเสียงพวกอะไรต่างๆ แต่มันจะไม่มีชื่อนะ เพราะเสียงของมันก็คือไม่มีชื่อ ไม่สามารถตั้งได้นะครับ กดหนึ่งทีนะครับ กดฟังหนึ่งทีนะครับ กดไปที่ตัวมันจะเป็นการฟังนะครับ แต่ถ้าเราจะใช้เอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ เราก็กด กดเครื่องหมายบวกเข้าไปนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงจุดนี้มันจะเพิ่มขึ้นมาได้เห็นไหมฮะ แล้วเดี๋ยวผมก็เลื่อนวิดีโอไปอีกนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็ใส่เสียง ซี ห้า นะครับ ผมก็จะกดเครื่องหมายบวกนะครับ เลื่อนไปอีกนะครับ ใส่เครื่องหมาย ดี หนึ่ง นะฮะ ใส่ตรงนี้นะครับ โอเค ผมจะเลื่อน back กลับมานะครับ เมื่อเราทำการกดเครื่องหมายบวกก็เท่ากับว่าใส่แล้วนะครับ เราก็ลองมาเล่นดูว่าเสียงเอฟเฟกต์มันเป็นยังไงนะครับ กด play เลยฮะมานะครับ เอฟเฟกต์มานะครับ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ ต่อไปตัวที่สองนะฮะนะครับ ตัวที่สองนะครับ ต่อไปตัวที่สามครับ เห็นไหมฮะ แค่นี้เลยนะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเสียงเอฟเฟกต์มันดังเกินไปนะครับ เราก็ลดเสียงได้นะครับ ตัวนี้กดเข้าไปที่ ตรงเอฟเฟกต์ที่เราใส่นะครับ แล้วก็ไปที่รูปลำโพงนี้นะครับ เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงได้นะครับ เหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็โอเคแล้วนะครับ เมื่อทำการปรับเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ กดเครื่องหมายถูกต้องนะครับ ตอนนี้ก็ลดลงหน่อย เอาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรับเปลี่ยนเสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกต้องนะครับ กดไปที่ ตัวเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ปรับเปลี่ยนนะครับ กดเครื่องหมายถูกต้องครับ เห็นไหมเสียงมันจะเบาลงนะฮะ มีขณะที่ป๋าหมกนะครับกำลังเตรียมการจะอัดคลิปวิดีโอสอนให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ได้ ทำการดาวน์โหลดเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆเป็นนะครับ อ่ะโอเคนะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาทวนอีกรอบนะฮะก่อนจะอำลากันไปนะ อันดับแรกนะครับ ให้พวกเรานะฮะเข้าไปทำการดาวน์โหลดนะครับ เจ้าแอปพลิเคชัน ZArchiver ตัวนี้นะครับ ขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับ แล้วก็ต้องมีตัวโปรแกรม KineMaster นะครับ แล้วก็จะต้องมีเสียงเอฟเฟกต์นะครับ เวอร์ชันสองพันยี่สิบ นะฮะ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ กดเข้าไปที่เสียงนะครับ แล้วก็ทำการ ดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้เลือกที่ดาวน์โหลดจากเว็บไซต์หลักนะครับ กดตึ๊กเข้าไปนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทันไหมฮะนี่นะครับทำการดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็ รอให้มันเสร็จสมบูรณ์นะครับ เสร็จสมบูรณ์เสร็จปุ๊บแล้วเราทำไงนะครับ เราก็เข้ามาดูที่โปรแกรมตัวจัดการตัวนี้นะครับ หน้าจอปกติทั่วไปมันจะเป็นแบบนี้นะ โฟลเดอร์เต็มไปหมดเลยนะครับ ให้เราเลือกมาที่ดาวน์โหลดนะครับ ตึ้งนะครับ มันก็จะมีคำว่า Sound Effect วี สิบสอง ที่เป็น ไฟล์ zip นะครับ จากนั้นให้เรา extract here นะครับ เมื่อกี้มันผม ผมกด extract ไปแล้วนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นคำนี้อีกนะครับ ให้ย้อนกลับไปดูได้ อ่านี่มาแล้วนะครับ กดปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นคำว่า extract here นะฮะ ให้เราเลือก extract here ไปนะครับ แล้วไฟล์เนี่ยมันก็จะแตกไฟล์ออกมานะครับ เพื่อที่จะเอาไฟล์เนี่ยไปฝังไว้ใน เจ้าโปรแกรม KineMaster โดยอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราจะต้องการใช้เนี่ยนะครับ เราก็สร้างวิดีโอขึ้นมานะครับ หนึ่งวิดีโออะไรก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้เหมือนกันหมด จากนั้นให้กดเข้าไปที่ Audio นะฮะ แล้วก็เลื่อนฝั่งซ้ายสุดนะครับเห็นไหมฮะ ใส่โฟลเดอร์ เลือกคำว่าโฟลเดอร์นะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ ก็จะมีเสียง Sound Effect นะครับ เสียง Background นะครับ เสียง Silent ต่างๆ ให้เราเลือกนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เสียง Sound Effect นะครับ ถ้าเสียง Background โทษที นะครับ ผมชอบอันนี้นะครับ ผมก็ใส่เข้าไปนะครับ มันเสียงดังไปใช่ไหมนะครับ เราก็กดไปที่ตัวเสียง เอฟเฟกต์ที่เราใส่นะครับ แล้วเราก็ลดเสียงลงหน่อยนะครับ เหลือสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นดนตรีคลอๆไปนะฮะ อันนี้จะไปแบบเร่งนะครับ นะฮะ เสียงดนตรีตรงนี้นะครับมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะฮะ เสียงเอฟเฟกต์ก็จะดังขึ้นนะครับ ตรงตำแหน่งที่เราวางไว้นะฮะอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับ เนื้อหาและก็ความเหมาะสมของวิดีโอนะฮะว่าเราจะกะจังหวะได้ดีแค่ไหนนะครับ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ทำให้ คลิปวิดีโอของเราเป็นเป็นคลิปที่ดึงดูดผู้ชมนะครับเป็นคลิปที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับผม อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ มีตัวอย่างให้ดูเป็นคลิปสั้นๆนะครับอาจจะไม่สั้นมากนะครับถ้าใครไม่ทันยังไงก็กดย้อนกลับไปดู ย้อนหลังตั้งแต่ตอนเริ่มต้นใหม่นะครับตอนนี้ผมอยากจะถ่ายให้ดูมากเลยว่าผม ชิลมากเลยนะครับในการทำคลิปวิดีโอนี้นะฮะซึ่งบอกเลยว่ามันง่ายมากนะครับผมก็นั่งนั่งนอนๆนะฮะ <laughs> ไม่ได้มีความยากลำบากอะไรเลยนะครับมันง่ายมากนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องธนาฮาเฮนะครับ ของป๋าโหมกด้วยแล้วกันนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอในเรื่องของการสอนโหลดเอฟเฟกต์ เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะว่าเพื่อที่จะนำไปใช้ในการ ตัดต่อคลิปวิดีโอให้มีความน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ทุกๆคอมเมนต์นะฮะแล้วก็ทุกๆ ทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาติดตามด้วยนะครับผมจะพยายามทำผลงานดีๆออกมาให้ทุกๆคน ได้ชมกันอีกนะครับผมใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ป๋าโมกทำอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ แนะนำมาได้นะครับเดี๋ยวป๋าโมกจะมาทำให้ดูนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมาวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ